สวัสดียามเช้าครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ กับอากาศเย็นสบายนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะฮะ การใส่บาตรเนาะของชาวบ้านนะครับ กำลังใส่บาตรเนาะ
อันใดเนี่ยมันเสียบนะเนี่ย
นี่ล่ะ
นี่แห้งคักเนี่ยนะจาม
ฮะ โอ้ เอามาดู คักคักคัก
เนี่ยจามปนน่ะ
อีปอม นี่ได้กินคืออันซุมนี้เอามือ
โอ
จามดีๆปนบาดเนี่ย
้ อีโปม อันนี้ปลาซิวป่ะครับเนี่ย
ปลาซิวน้อย
ติดตรง ตรงบ่
ตรง
เออ
ตรงไหนนะ
ลงให้หน้าอ๋อปลาซิวน้อย
น้อยก็น้อยครับ
กำลัง หลังจากใส่บาตรแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็
มกไก่
นะเอาปลาจากตรงปลากำลังลงตรงส่งครับแต่ว่าได้ปลาน้อยมานี่
เอามีหกด้วยตอนเขาขานเบิ่ง
ปลาน้อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ปลาอึด ปลาอึดปลายะ
ขันน้อยให้เป็นน้อยปลาซิวเฮาน่ะตอนปลาขาวเฮาไม่แซ่บเฮากินง่าย
ครับแม่นอยู่
ขันน้อยปลาซิวแบบนี้กินง่าย
กินง่ายเนาะ
จำเอาจำเอาโลด
มกก็แซ่บ <laughs> พอตัวมันหน่อย
ขันน้อยปลาขาวเนี่ยมันก็จะใบจากใบ
บ่ต้องคั่วขี้
กินเนี่ย
เอาน้ำล้นแล้วนะให้เปิด
อ้าว ยังไม่ไปผิดนี่แม่ สะดวกเมื่อไรอยู่นี่มีทุกอย่าง
ครับผม มีทุกอย่าง
อะไรมันก็ซื้อมาให้กินยายจะได้ไปเถอะกูมาเอาอันนั้นให้เสี่ยงเลยอ่ะ อันปากอีป๋องไปขายหลังบ้าน ก็มาม่าสีห่อยายยังพาไปเดี๋ยวเขาไปซื้อเนยก็จะยากมึงไปซื้อลูกไปกินอิ่ม
ฮะ
เอามากินได้
ก็มากินได้แต่เฮ้ย
มี
กิน
มีมา
ค่ำเขาได้ค่ำได้เมื่อนะ
มีตอนเที่ยง
อันที่ยังกับมีอยู่
อันบอกเอามากินมีมา ขานหอนแดดขานปิง ไปแล้วไปซื้อเนื้อเอาซื้อไปกิน
นี่ครับบรรยากาศมันกำลัง เรียกปลาเรียกขี้ยาวจากปลาครับ มันนี่สิอ้อมหมอป่ะเนี่ยอ้อมหมอ ปลาซิว
ซิวน้อย
ซิวน้อย อ๋อหอยก็เรียกออก
เรื่องออกเป็นส่วนมัน
อันนี้หอย หอยจูบ
หอยปักหอยเชอรี่น้อย
หอยเชอรี่หอยเชอรี่น้อยอ๋อ ครับ ต้มจิ้มแจ่วเนาะ
ต้มจิ้มเจียว ก็เลยกี่ปมมันซื้อมาแต่ตลาดเลยแม่
มาแดงซ้อมรับอีกยี่บ่
ซ้อม
ซ้อมอีกเนาะ
ซ้อมคือเก่า
ซ้อมถึงมื้อใด
ซ้อมมือแรงกับมืออื่นแล้วก็พัก
เออมาแรงกับ
ทั่วไปผู้เครื่องมือ
โอเคซ้อมอีก2มื้อ
ก็ซ้อมกันจนกว่าละอ่อนพุ่นละ
ครับผม
จนกว่าละเฮาเดี๋ยวได้พุ่นละเพราะว่ามันก็เอ็ดมือเนาะเอ็ดห้ามือไปเต็กแล้วมันก็มีจะเป็น
เออ
แล้วไม่ได้เฮาเดี๋ยวคัก
ครับผม
น้อยละมันแซ่บมันเยอะๆได้ปลาขาวกระ
ซ้อม จนเข้ากัน
แต่ว่าเอามันเข้ากันพุ่นแล้ว
เทินน่ะ
อ่อนอ่อน
น้อยก็ให้น้อยปลาซิว
สอนซ้อยสวยงาม
มันแข็งๆอยู่อะนะ
ครับ
มันก็อร่อย
มีเปลี่ยนได้ผู้มีเปลี่ยน
มือเฮือแล้วก็ หยุดพักจนกว่านู่นเนาะพุ่นน่ะ
ใกล้มือจังซ้อมอีก
รอใกล้มือพอจะมาซ้อมอีกทีนึง
ใกล้มือจังซ้อมอีก
อืม
มันเป็นหอยอันนั้น
ทางเนื้อ5 โลบ่ได้มือร้อนก็ได้
อืม
อันนั้นได้เลยคือว่าหอยปลากวางบ่
หอยเชอรี่
หอยทะเลบ่คืออ้วนดี
พอดีหอยซ้ำนี่แหละโตมันที
โตมันน่ะขาวพร้อมเนาะ
โอ้เราคน ทางพุ่นเราคือเว้าอีสาน จ่อยๆอยู่ คุณภาวินีไหม
คนก็เลิกกันเดี๋ยวเลิกนี่ล่ะ
คนลพบุรี
คนอีสานเฮา
คนลพ
ลพบุรี
เออแต่ว่าคือเราคือเว้าอีสานแบบจ่อยๆจ่อยๆ
โอ้ยเว้าอีสานเก่งเด้อ
แม่เอ้ย
โอ้ยสมโยมางา
เยอะเยอะ
วิถีชีวิตบ้าน
มันบ้านอร่อย วันตุสิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
วันตุสินกินข้าวเอามาว่าสิอย่างน้ำเด้อที่พาแล้วกินได้อิ่มแล้วตำกุ้งมกปลาซิวนี่
ฮะ
แซ่บก็แซ่บได้เมื่อวาน
อิ่มแล้วบอกมื้อเนี่ยเช้านี่นะ
ยังไม่ได้กิน
โอ้ย นึกว่าสามแม่ครัวทำกับข้าวเสร็จแล้ว
ว่าเพื่อนแต่วานนี้
ไม่ได้เสียได้มื้อนี้หัวแต่ตื่นให้
มันนี่ยังไม่กินเลย
บอกสามสาวนี้สามแม่ครัว
เธอก็พรมาก
เอ็ดกับเขาเสมอเสมอ
อ๋อ
โอ้กุ ความสุข
นี่ครับบรรยากาศ
ลูกก็กินแล้วกันเลย
บ้านๆครับพี่น้อง เช้านี้นะตรงขาเพิ่นกับมี ร้านขายของชำประจำหมู่บ้านครับ
มีเป็ดนั่นแหละ
แดดกำลังออกครับตอนนี้
ซื้อหนูมา
เช้านี้อากาศเย็นๆนะครับ
ซื้อมา ลาบ
บ้านจำปาดง
บางหนู
หน้าบ้านแม่แดงนะครับ
กินขนมหนู มากินในยายหู มากิน ยายพอเราอูด
มีเสียงประชาสัมพันธ์มาอีกแล้ว
แล้วจะสู้สิกินเมื่อได้แต่มาคือทันเศร้า
น่าจะเป็นงานลอยกระทงมั้งนี่ประกาศงานลอยกระทงมั้งนี่
ยายเลยซื้อ เออหาแต่มันเข้ม
เอาบุญลอยกระทงปีนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมีงานหยังครับแม่แดง
เต็ม
ฮะ
เพิ่นมีงานหยัง ทั้งบ้านจำปาดง
มี ลอยกระทง
ไอ้กระบุญประทายเขาเนี่ยนะกะ โอ้อัน
จะอัน
ลงกระทอย
ลอยกระทงเขาก็สิเอานางงามเอานางนพมาศแหละ
ไปร่วมไปประกวดกันยุ่นตำบลกุดละค่ำนี่บ่
กุลคำนี่แหละ
โอ้
ตลาด
แล้วงานใหญ่ได้อันนี้ก็ได้
เดินตลาด
โอ้วันที่8 เนี่ย
เนาะ
ประกวดนางนพมาศ
ถ้าผู้ปีก็ได้ห้องแนวงานหมู่แล้ว
โอ้
ปีนี้มันสิได้อยู่บ่แนวงาน
อ๋อ
อุ้ยแต่หมดต้มบางอย่างหาสิต้มอยู่เลยนี่
ต้มต้ม
ลำเบิ่งมันสิมีแนวงานบ่
ครับรอดูงานลอยกระทงปีนี้จัดที่กุดเรือคำนะครับ
แต่เก่าอันได้เนาะ
แม่นบ่
แต่เก่าน่ะได้แนวงานอยู่แล้ว
ได้อยู่บ่
ประกวดนี่ล่ะประกวดร้องเพลงประกวด
ก็คือบรรยากาศบ้านจำปาดงเช้านี้นะครับ นะโอ้เย็นสบายครับพี่น้องพาทุกคนมาดูบรรยากาศการใส่บาตรเนาะ นะครับของชาวบ้านนะครับจำปาดง นะโอ้ดอกไม้งามพี่น้อง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ